แห่
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับ ดี เจ ฟอร์ดฟิลเจวานนะครับ
ยำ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 
เป็นคลิป อี พี สอง แต่ถ่ายรอบที่สามครับแงนพ่อ
ยำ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  ยำยำยำ
แนะนำตัวดิไอ้เหี้ย
โอ้รับ
กาวเนกาวครับ
กูลบอะไรดีวะ
เซจิลูกในพานครับ
เตะดิเตะเตะเตะ
ไอ้ตัวนี้คืออะไรอ่ะมันแดกเน็ตมากเลยนะแต่ละตัวเนี่ยแม่งก็เดี๋ยวก็ค้างอีกไอ้สัตว์
ก้าวเตะออกไป
ฟอร์ดเอาตัวนี้ไปอ่ะ
ล็อกห้องเลยล็อกห้องล็อกห้อง
แป๊บนึงแป๊บนึงขอกำจัดสิ่งกีดขวางก่อน ใช่
ล็อกห้องเลยล็อกห้อง
กูมาแล้ว
แป๊บครับ
สาธุขอให้ผ่านฉลุยอย่าค้างเลย กูขี้เกียจอัดแล้วนะ
เนี่ยฟอร์ดมีตัวนี้ปะ
เก้า
ฮะ
ห้องไม่ว่าง
เออตะมุกก็ออกไปตะมุก
เตะเตะ
ไอ้ตัวเนี้ยกูลบไปแล้วกูลบไปแล้วตัวเนี้ยกูไม่ใช่กูกูรู้ว่ามันคืออะไร
ตะมุกตะมุก
เอา
มันเป็นตัวแดกเน็ตเหมือนกันนะตัวนั้นอ่ะอ่าแรมโอ้โหเซจิอยู่ฝั่งกูงี้เซจิกักเลย
ไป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  go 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 กด
ฮะ
X แล้วกดเลขสาม go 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 go
เดี๋ยวกูจัดหอนกูจัดกูอัดแล้ว
อาจย่างหนู
เฮ้ยกูอัดยังวะ อัดแล้ว
ไม่เป็นไรอัดใหม่ได้
เตรียมตัวยังเฮ้ยกูดูฉายาก่อน น่าไอสัตว์กูว่าทำไมกูทำฉายาไม่เสร็จสักทีไอเหี้ยเปลี่ยนจังเลยเดี๋ยวที่เบ้าหลุด กดเลยกดเลยกดเลยเซจิไม่อยู่อย่าเพิ่งกด
กดเลยกดเลยมาเลย
อ้าวกดเลยกดเลย
กดเลย กดเลย
เอาเลยปีเลยขย่ำเลยเย้
โอ้ใจเย็นไอ้สอง
เดี๋ยวตำลึงจะ
อ้าวหลุดไอ้สอง
เฮ้ยพ่อตายสอง
<laughs>
รอแป๊บเดียว
หลุดหาพ่อ แล้วคำวัวตุดอีกนะ
ชับ
ไอ้แต่มันหลุด ไม่รู้ว่าก็มันปล่อยไว้นานๆมันจะหลุดอ่ะ
นี่แน่
อู้
กระตุกเข้าหน้า
ย
ที่มันเราจะเป็น
เลย นี่
อุ้ย
โอ้โห
ตกเข้าหน้าเลยครับ
โอ้ย จุดสี่ตาหรือรอ
โชะเข้าให้ ก้าวมันมาอีกแล้วระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้ว ระเบิดแม่ง
ลาลา
ลาหน้าอะ
ไปกับสายลม <laughs>
มีตารางไม่มีแกะแล้วครับ
กูว่าแม่งเห็นชัวร์เลย
โอ้ย โอ้มันลุมกูว่า ดึงพ่อเข้ายัง
<laughs>
เอา แป๊บนึงดิเพิ่งหลุดจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สัตว์เอ้ย
สวัสดีครับ
หมดลมเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้โจ
โอ้ยไม่โดนหัวไม่โดนหัว
โจ
ไอ้สองไอ้สอง
โจ ปอสาหัสจ้า
โอ้ ย
Kakakuku kuai kuai. Kakakuku kuai. Kakakuku kuai kuai. Kakakuku kuai.
เจ็บควยเลย
<laughs>
ตึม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 เจาะเจาะ สามชามาสามชามาป้าพ่อกันระเบิดอะ ระยะไกลกูไม่เล่นเพราะคิดกูไม่ไหว มาเริ่มมาไกลนะ
ระยะใกล้ก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยเซมเข้ามายัง ไอ้สัตว์กูโดนลุมเนี่ย
อ่าเข้ามาแล้วคุณปอน เธอ เออ
ไอ้สัตว์เอ้ยกระตุกจังวะ
เออ โตเกียวใส่หวานก็เออ
ถ้ากูอัดคลิปเสร็จตัวตัวกูแม่ ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเนี่ยเข้ามาละ
ว่าอะไรเฉยโอ้ยต่อยแม่งก็ตายเย้เจ็บมือสัตว์
เออ
เมื่อสองเรา
ใจเย็นใจเย็น
นี่สัตว์อัดแม่งเลยหมันไส้มานานแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห สองสาวสองสาวโหดจังเลยสองสาว
อย่างกับมึงมันกระเทยมั้งไอ้สัตว์
<laughs>
สุดหมดใจเย็นสุดหมดไอ้เหี้ยก้าวเหรอ
เออ
โอ้ย
โอ้ยมันไม่แตกหวะ
โอ้ย หลับสองสาวเลย
ชั่วโมงนะเจ๊
งูมีดฟันหัวแม่งเลยนี่ เฮ้ย
เขาบอกว่าไม่โดนสักนัดอ่ะ
สัตว์เอ้ย เก่งโผล่มาเก่งโผล่มานี่แน่สกิดนิดนึง
ไหนวะ
นี่แน่
อุ้ย
เข้าหน้าให้เลยครับผม โชะเข้าให้
ไม่ได้แล้วต้อง
สกอร์กูเสียเนี่ย
โซฟาแล้ว
ไอ้เหี้ยเก้า
แพ้
โอ้ยมึงไงโอ้ ไอ้เหี้ย
<laughs>
อืม
โวยวายเนี่ยกูเนี่ย
เออกูเจอ
โอ
แอะเอา
้
เอา นี่แน่ ยิงกูจังเลย
รู้เลยนะก็ไก่ก็ไข่กุ๊ก
คิ้วป่าเล่น
เอ้า จะปาระเบิดเลย
ไอเซ
เออ ก็ มันก็เท่าเท่ากันแล้ว
เท่าพ่องอ่ะ
ใครวะ
โอ้ยกูเลยเนี่ย
มึงก็ใจเย็นๆ
กูจะร้องไห้เนี่ย
มึงดูฝั่งมันสกอร์มันก็เสียเว้ย
มึงอย่ายืนนิ่งสิ ไอ้ควาย
มันยิงตูด
มึงโอ้ยจะร้องไห้เนี่ย เดี๋ยวกูให้ยายกูมาเล่นพีบีแทนเลยสัตว์
มันเล่น
ยายกูอัดหัวมึงเรียบอะ
ฮะ
ยายด่าแล้วให้ด้วยฟังด้วย
เอ้ยเหี้ยยายกูโหดไอ้สัตว์ headshot headshot เหี้ย
ชอด
พี่
อุ้ย
เอ้าฟอร์ดเล่นอยู่
มันไส้เหี้ยดีดไข่เล็งตัวเลยจ้า เดินมาหาสิแม่นี่ไงแม่มาเล่นพีบีแทนหนูนี่แม่ มาเล่นพีบีแทนหนูนี่แม่
แม่บอกไม่อยากจะโชว์อะไรหรอก
ยายบอกเดี๋ยวพวกมึงร้อง <laughs> ร้องกากไอ้สัตว์
เดี๋ยวรู้
ตลกกันพอไหม
เอ้าไอโอ๊ต
โอ
อุ้ยมึงตายมั้งเฮ้อ
้ กูตายหลายรอบแล้ว
<laughs>
โอ้ยบิน
ขี้โกงไอ้สัตว์อีกจะทิ่มหน้าไงเหี้ย ฆ่าตัวตายหาพ่อเหรอ
ไม่โอ๊ต อยากเล่นอีกนานนึงอ่ะนานที่มันเล่นเพลินนะมันไปเล่น
หลายทุ่มจ้ะแม่ นี่แน่ยิ้มเหรอ
อุ้ยฟอร์ด
<laughs> จ้ะ
โอ้โห
นิดนึงนิดนึงไม่ดึกมาก มาเล่นพีบีแทนฉันดิ อย่าบ่นนะเธอมาเล่นพีบีแทนฉันดิ ยายบอกพีพ่องอ่ะ โอ้ยไอสัตว์โอ้โห
กูก็ตกใจเหมือนกัน
กูจะรีวิวรอบนั้นเป็นรอบสุดท้าย
อุ้ย
เออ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 
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดรอบนี้กูแพ้กูเตะเซจิดิ้นอ่ะ
อ่ากว่าจริงละ
มึงไม่น่าเอาจริงเลยนะ เอา
อ่า
เออ
ถ้ากูอัดคลิปเสร็จตัวตัวกูเรียงตัวนะไอสัตว์มึงมาให้หมดเลยนะกูจะเอาแบบเฮียโอมาสกอร์เสียให้หมดเลย
แออุ้ย อัน
ตุ้มอยู่ไหนวะ แม่งมีเสียงสะกิด
ใต้ ฟ้าบนดิน
ไม่เคยปาระเบิดเลย พ่อมึงตายชาย
เจจีตายยัง
อุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์เข้าหน้ามึงให้
อุ้ย
เออเธอเธอเธอ เธอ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 
อ้าวโดนด้วยครับ
เขาเรียกว่าเดินยังเซ
เอ้าอยู่ไหน
ก็บอกว่าโดนด้วยครับก็กำลังไปหา
อึดนักเหรอไอสัตว์ ไส้มันนะ ไอสัตว์ใจหายเลยเหี้ย เซจ
อ๋อมีปลากลับมีปลากลับ
ิ จะเซจิจะตายเยอะที่ลูก
เออ ไม่วัดตายแค่ตัวเดียว
นี่แน่ กูหมั่นไส้มานานแล้วพวกมึงอะ
โอ้ตายสิบเจ็ด ตัวละครอาหารนี่มันไปทำนมจากไหนวะเนี่ย
น่าจะยันฮีไอ้เหี้ยบุ้มบ้ามบุ้มบ้าม
โอ้
เลิฟช็อตไอ้สัตว์
โอ้ย โอ๊ตอย่าเอาซองดิขอ
ขอเอาขอแรกเลย
เออจริง
โอ๊ตตอง
ยาวซองไอ้สัตว์ เขาบอกยาวซองมึงจะเล่นซองเหี้ย
โอ้ยเดี๋ยวโอ๊ต
อันนี้ก้าวเล่น
มึงอย่าเล่นซองกูไม่ชอบมันเล่นไม่ได้
กูเล่นไม่เป็น
แล้วมึงเล่นหาพ่อมึง
เออมึงเล่นพ่อ เล่นไม่เป็นเลยพ่อ ง่ายดีนะพวกมึงเนี่ย เฮ้ยกูรำคาญละไอ้เหี้ยกูตายเยอะไปละ ตายสิบเจ็ดฆ่าสิบแปดกูบ้าไล่ชาย
อ๋อนี่เหี้ยกูชนะวะ
พี่เซจิ
เล่นเหลือนิดเดียวเองเนี่ย
อีกตัวหนึ่งเซจิจัดเลย นี่เป็นไงจำไว้เพื่อนกูเหี้ยเซจิเคปะไงสัตว์
<laughs> เคฟ้าด้วยนะ
ควายมึงฆ่าตัวตายแบบเขาโอ้ยชั่ว กูด่าเลยเต็มคำ
บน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 กลางบนกลางฟอด
นี่ไง โอ้ยมึงมาอีกแล้วว่ะ
ได้ เอาไอ้เหี้ยนี่กากว่ะ
เฉาะหาพ่ออ่ะ
ตายหมดยังวะ
หมดไล่สัตว์
กูเกิดมา สนามรบเรียบเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ออกมาด้านนอก
มันอยู่ไหนวะ
เอ้ยมันบอกไม่อยู่มึงก็ยังใจนี่ ไอสัตว์อย่าโกงดิ
แน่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 ทำเป็นสะบัดเมาส์ทำเป็นสะบัดเมาส์
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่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  เอาเอาเอา
นี่สะบัดเมาส์
ไม่เอา
เขาบอกว่าเขาไม่อยู่ไอสัตว์ยิงหาพ่อเหรอ อีเหี้ย
ไม่กูปรับเมาส์อยู่
เดี๋ยวมันหลุดไงไอสัตว์เขาสะบัดเมาส์เดี๋ยวมันหลุดไงมึงยิงหาพ่อเหรอ ระเบิดมาเหี้ย
ไอ้นี่อะไรนะไอ้ปรับเมาส์กดตรงไหนนะ ไอ้ตรงปอใบไม้อะไรนี่เหรอ
ไอ้เหี้ย หลังไงสัตว์นะเจ๊โอ้ย
ใช่ปะ
ไม่กูเขียนอยู่กูลองเมาส์อยู่
กวนตีนไป
ใช่ครับ
ไอเด็กเหี้ย พวกมึงโกงกันแง่สัตว์ไม่อ่านไรเหี้ย
เอา โกงอะไรอ่ะ ไม่ได้โกงเลย หาว่าโกงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่อยู่มึงก็แกล้งมันเนาะ
เอาก็มันเดิน น่ะน่ะนั่นมันยิงกันน่ะ
เอาก็ยิงแล้วไงเล่นแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาด่านอื่นดิรับรองไม่แพ้ไม่ฟอร์ดเชื่อเรา เอาจริงๆอ่ะลองด่านอื่นเดี๋ยวหา
มึงอย่าไปปรับเมาส์อีกนะ
ถ้ามึงปรับเมาส์ไอ้สัตว์
อ่าลอง
กูจะหาบ้านเอาไอ้โต้ปาหัวมึงแบบในเกมเลยสัตว์
อ่าลอง ลองอ่า
ไอ้เหี้ย
ลองเบอร์นิ่งฮออ่ะลองเบอร์นิ่งฮอ
ถ้า ถ้ามึงไม่ถ้ามึงตายไอ้สัตว์ เหี้ยเนี่ย
อ่า
ไอ้ เออนั้นขอจบคลิปนี้แค่นี้ครับเดี๋ยวต่อ อี พี สาม
เอา
ถ้าเซจิ ตายตายเยอะกว่าข้ากูจะทิ่มเบ้าไอ้สัตว์ ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม
เออ